อน
รถหนูเลื่อน
ใช่
ไหนทำท่า action สิ action เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกดอย่าไปกดถ่ายก่อน ถ่ายไว้ให้ดู อ่ะ <laughs> ฟันหนูน่ะอ่ะกัดตรงนี้กัดตรงนี้
ตรงนี้
เออกัดตรงนี้ได้กัดเบาๆนะเบาๆนะ
อันนั้น แผลเหรอ
เออเป็นแผลอ่ะเป็นแผลอ่ะ
จะร้องอยู่ที่ไหน
ล้มที่ไหนนะจำได้ไหมถ้าผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว ถ้าเป็นล้มที่ไหน
ที่ เออ มา ที่ บ้านจิงมูก่อน
อะไรนะ
ที่บ้านจิงมู
ไม่ใช่มันล้มที่บ้านที่หมู ล้มบันไดอยู่โรงเรียนบ้านเหนือเขมราฐ
เหรอ
ครับ
อ๋อทำไมอ่ะเขามาแบบ
ทำไมคืออะไร
ทำไมอ่ะ
ทำไมเรื่อง
ทำไมรถยนต์
ทำไมล้มเหรอ
ประเทศไทยอยู่ในบ้านเหนือสีครับ
บ้านเหนือสีเหลืองไม่รู้ประเทศไทยเหรอ ประเทศไทยอยู่ในบ้านเหนือสีเหลืองเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่
จะพูดอะไรอ่ะ
ไปกันนั่นได้เหรอเนี่ย
ไม่ไกลเมื่อกี้พาไปตรงไอ้โขงเฉยๆไปไอ้โขงผ่านมานี่จันแรมบ้านแม่ อันนี้ก็คุ้มนนนาลี แล้วก็โรงเรียนบ้านใต้โรงเรียนเขมราฐ จะหัดอ่านหนังสือได้แล้วนะ
ทำไมเป็นที่
ก็ต้องหัดอ่านไงกอ อากาพูดสิ
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ ขออาขา
นอนกินขวดแล้ว
โอ้ยอยากกินน้ำขวดซะ เอาพีเตอร์จะไม่ยอมอ่านหนังสือเหรอ ต้องหัดอ่านได้แล้วนะเธอ
ไม่
ไม่ไม่ได้
ไม่ไม่
ถ้าพีเตอร์ไม่ยอมเรียนหนังสือน้องแฟนไม่ให้อยู่บ้านด้วยนะ น้องแฟนให้ไปอยู่นู่นเลย ศูนย์เด็กเลยนะ เอาไหม
ไม่
ไม่เอาก็ต้องตั้งใจเรียน ต้องหัดอ่านหนังสือด้วย
จะกินข้าวแล้ว
เอออยากกินข้าวแล้วเดี๋ยวพากินข้าวมีรถตามมาด้วย
ตายอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง โอ้ยมีงูตายด้วยอยู่ข้างหน้า
อยู่ไหน
งูน้อยงูน้อยงูน้อยตาย
อยู่ไหน
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว อันนี้อะไรนะ
รถบัส
รถบัสใคร
ของเพื่อน
เอาเพื่อนนะ ของเทศบาล พูดซิเทศบาล
เทศบาล
อืม
ของคุณหมอ
คุณหมอต้องอยู่โรงพยาบาล คนละอัน เทศบาลคนละอันกับโรงพยาบาล พีเตอร์รู้จักสายไหมไหม
เอาสายไหม โรตีสายไหม
แล้วโรตีรู้จักไหม
โรตีสายไหม
แล้วโรตีสายไหมรู้จักไหม
โรตีสายไหม
กัดเลย อ้าย โดนกัดเลย
โรตีสายไหมในกรุงเทพ
เหรอ อยู่กรุงเทพเหรอ เหรอ อยู่กรุงเทพพี่ฟิวเหรอ
ใช่
โรตีสายไหม โรตีแล้วก็สายไหม แยกกันสามคำโคตรยาก อันนี้สายไหม สายไหมเป็นแบบที่ของพี่บีมที่หมุนๆ น่ะ อันนั้นคือสายไหม
เหรอ
แต่ถ้า ใช่ไหมวะ โรตีสายไหม โรตี
เฮ้ย เขามาทำอะไรอ่ะ
โอ้ เขามาซ่อมบ้าน เขามารื้อบ้านครับ เขาจะสร้างใหม่ เขาจะรื้อไม้ไปขาย โรตีสายไหมก็คือแบบแผ่นๆ
หนูจะหาตาตีอ่ะ
อย่าไปกวนตาตี
ไม่
ตาตีพักผ่อน
ไม่
เอา ถ้าไปหาตาตีไม่ต้องกลับมาบ้านอีกเลยนะ เอาไหม ฮะ
เอา
เอาไป ไปหาตาตีแล้วไม่ต้องกลับมาเลยนะ ไปเอาเสื้อผ้าไปอยู่กับตาตีเลยเด้อ ไม่ต้องมาหาน้าแฝดแล้ว ไป
อยากกิน
อยากกินอะไร
กินข้าว
อยากกินข้าว เปลี่ยนเรื่อง
หนูมาหาตาตี หนูไม่คิดถึงตาตี
เออ หนูไม่คิดถึงตาตีแล้ว ดีมาก ไปกวนตาตีไม่ได้ ตาตีไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา ตาตีเป็นแค่เพื่อนบ้าน ไป ไปเอา
มันต้องไปที่คืนนี้อ่ะ
ไปขึ้นเมื่อคืนอะไร ไป ไปเอาอันนั้นไป ไปเอาข้าวกล่องไป
โอ้โย โย โย โย
ใครรูปหล่อยกมือขึ้น
โย
ใครน่ารักยกมือขึ้น
โย
ใครยังไม่อาบน้ำยกมือขึ้น
โย
ชุดเมื่อคืนเลยนะนี่ ชุดเมื่อคืนเลยนะนี่ ใครยังไม่อาบน้ำยกมือขึ้น ใครยังไม่แปรงฟันยกมือขึ้น ตีทำไมล่ะ ไหนร้องวันจันทร์สิ
วันจันทร์ อีกหนึ่งวัน แต่สบายเปียครับ
น้อง วันจันทร์สีเหลืองหวานสดใสอ่ะ
โอ้ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs> อะไรทำไมอ่ะ อังคารใหม่ใส่สีชมพูอ่ะ ปะ พายายไปกินนั่นอะไร อ่ะ ผักลง ผักลง เบาๆ เบาๆ ดีมาก เอารองเท้าด้วย รองเท้าข้างหลังอะ เอารองเท้า
ชุดใส่อ่ะ
เอาอังคันใหม่ใส่สิ
ชมพูอ่ะ
พูดสีเขียว
กันนี้เกียร์ชมพูอ่ะ หันตาอาดูอ่ะ ที่เฉดอ่ะ ถัดไปอ่ะ
สุกนั่นเรือ
สีฟ้า
แล้วไงต่อ
Parking recording will now start.
ถัดไปอ่ะ สีแดงอ่ะ ที่เธอถัดไปอ่ะ สีเดตา นาโนสัปตา น้อยอ่ะ น้อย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 อ่ะ น้อยอ่ะ น้อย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 อ่ะ
ขอก่อนนะ ขอก่อนนะ นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่เด็กน้อยดีกว่า เอาข้าวด้วย เอาข้าวด้วย เอาใส่รองเท้าดิ
ขอ
เออ มารับทางนี้ไง โอ้ย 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 โพดโผดดอกได้เพิ่น โพดโผดดอกได้เพิ่น ไหน ไหน ไหนใครร้องเมื่อกี้ ร้องไห้ยังไงนะ ร้องไห้ยังไงนะ ร้องไห้ยังไง ฟิว ตาไม่อยู่แล้ว ตาไปทำงาน
ไปทำงาน แล้วไปรถทหารเหรอ
ไปกับทหารครับ
มาแล้วเหรอ มา มากินข้าวกับยายไหม
ปวดท้อง
ปวดท้องไปทำอะไร
ไปอีก
เอามากี่แพ็ค เอามากี่
เอาไปจะกินข้าวของไปจ้ะ ไม่ได้ไปได้กินเลยนะ
<laughs> แล้วแฟนจะกินข้าวของพีเตอร์ พีเตอร์จะไม่ได้กินเลยนะ ไป ไปเข้าห้องน้ำไป ไม่กินหรอก
ปวดอึกเหรอ อ่ะ ไปอึกก่อนไป อึกแล้วมากินข้าวกับยายนะ โอเคไหม
โอเค
ครับ เอาบ่วงมา
เด็กน้อยกำลังอึก อุ้ย อุ้ย ทำไมท้องมันกระเพื่อมกระเพื่อมนะ ไหนปิดจุ๊จูหน่อย น้าแฝดจะทำให้ดู ปิดจุ๊จู อ่ะ ปิด ปิดจุ๊จู นี่นะคะ เด็กน้อยกำลังนั่งอึกอึกนะคะ เด็กน้อยชื่ออะไร
ชื่อปีเตอร์
เอ้ย ปีเตอร์กำลังนั่งอะไรอยู่
นั่งกำลังอึก
นั่งกำลังอึกอยู่เหรอ ออกไหม
ไม่ออก
ออกยัง
ยังไม่ออก
เบ่งเร็ว
ไม่ออก มันอยู่ในท้อง มันไม่เห็น มันอยู่ในปอดเรา มันไม่ฉุดเลย มันไม่ออกค่ะ
ตกลงออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
ว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวมันจะโดนบล็อก <laughs> อ่ะ ตกไหน
เอา
ใส่กางเกง ใส่กางเกง ไม่เอา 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 เดี๋ยวนิ้วหัก เดี๋ยวนิ้วหัก ใส่รองเท้า เอ้ย ใส่กางเกงแล้ว ใส่กางเกง เอากับยายก่อน
ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง
เพิ่นถามว่ามีแครอทไหมอ่ะ
ค่ะ
มีไหมล่ะ
มันพังอ่ะ
ไม่พังหรอ
ไม่เก็บไว้หน่อย อะไร อันนี้เจ้าไหน
กระบองเพชรของตัวอะไรไม่
อันนั้นน่ะ มันหลุดลงไป ของใครนี่ ของร้านไหน
เออ ก็ร้านเจ้าบอกให้ไปซื้อ
จะกินน่ะ
เอาเขาซื้อให้ได้เลย อ่ะ กิน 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 อ่ะ หนูจะกินอันไหน
กินไข่ก็ได้
กินอันเนี้ย
เออ อ่ะ อ่ะ
อ๋อ หนูจะกินผักเหรอ
ใช่
ในใจ
เอาหลานกินหน่อยครับ
อร่อยไหม
อะไรอ่ะ
ผักคะน้าครับ
อันเนี้ย
อันนี้น้ำ เขาเรียกว่าน้ำขาหมู
ฉันก็จะกินได้ไหม
กินได้สิ กินแล้วเก่งมากเลย เป็นคนเก่งด้วย
เหรอ
ครับ
เจ้านี้ไหน เอาตัวนี้ได้ไหม
ได้
อันน้ำซุปต้องใส่ถ้วย
ตัวเล็กได้ไหม
หืม
ตัวเล็กได้ไหมคะยาย
อ่ะ กิน
ได้หมดเลย
อร่อยไหม อร่อยไหม
แล้วมันตกแตกนะคะ อันนั้นแบบป้อนหลานหน่อยครับ
ป้อนแล้วหนึ่งคำครับ
อุ้ย เก่งจังเลย
ของคุณนักกัดเจ็บยังไฟไหม้อ่ะ
หืม
ปีเตอร์โดนมดกัด มดแดงไฟไหม้อ่ะ
ที่ไหนอ่ะ อุ้ย จะว่าเดี๋ยว ต้มมันลวกหนูเหรอ ขอโทษครับ
น้ำมันร้อนเหรอครับ
ขอโทษนะ อันนั้นแฟนป้อนหลาน
ไหนตรงไหนมดแดงไฟไหม้กัดตรงไหน
ทำตรงเนี้ย
เหรอ
ใช่
อันนี้มีหมูด้วยนะ อร่อยไหม
กินเลย กินเยอะๆ เลยนะ
โอ้ย ปีเตอร์ชอบขาหมูเหรอ โอ้ย
คนเก่งนะนี่ คุณหมอขาหมู
โอ้ คุณหมอขาหมูแล้วเนี่ย
คุณหมอปีเตอร์ขาหมู ใช่ไหมคะ
อ๋อ เอา อย่ากัด
ว้าว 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 ว้าว
ไม่ให้กัดหรอก
อย่าทำ อย่าทำ กินข้าวดีๆ อย่าเป็นเด็กดื้อ ห้ามเป็นเด็กดื้อ เป็นคนเก่งแล้วห้ามดื้อนะครับ
น้ำลาย โควิดชัดๆ
ฉันจะกินอ่ะ ฉันจะกิน
อ่ะ เดี๋ยวกินนี่ก่อน
หาน้ำซุปให้หลานด้วยนะครับ
โอ้โห เยอะ เยอะเกินไป
จะเซ็ตแบบนั้น
มาเงินใหญ่อะ
อันนี้เอาไหม
เอ้า ทำไมมันชอบหล่นจังเลยล่ะ
อ๋อ ก็ยังไม่หมดเนาะ
เอาเหรอ อร่อยไหมล่ะน้ำซุปอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดให้น้าแฝดอาบน้ำให้เนาะ
ใครยังไม่อาบน้ำยกมือ ใครน่ารักยกมือ ใครชื่อฟิลเตอร์ยกมือ ใครชื่อนฤปนาถยกมือ ใครเป็นลูกแม่ฟิล์มยกมือ
เก่งจังเลย
ใครเป็นหลานยายตุนยกมือ
โอ้ย หลานตะวันยกมือ ว้า
ใครหลานน้าแฝดยกมือ ใครน้องพี่โยโย่ยกมือ
ใครน้องผู้หญิงยกมือ ใครรักพี่พศยกมือ ใครรักพี่พศยกมือ รักพี่พศไหม ลืมเหรอ ลืมเหรอ ให้ตังค์แล้วเมื่อคืนนี้อะ
แล้วเนี่ย
ลืมพี่พศแล้วเหรอ พอแล้ว
อ่ะ ไม่ อะไรนี่
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
เดี๋ยวให้หมดก่อน
โอเค ให้หมดก่อน
กลืน
กลืน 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 โอ้ฮะ <laughs> น่ากินแต่ข้าวไปเนาะ ถ้าหมูนี่ไม่กินอ่ะ อ่ะ อ่ะ กิน
หน่อยอ่ะ
อร่อยอยู่
อร่อย เอาเปล่าอีก